ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา จากนี้ไปคุณจะได้รับฟังรายการสบายสบาย โดยนันประพัฒน์เฉลิมศิลป์หิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสบายสบายทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์ช่วง 9:15 น.ถึง 11 น.กับเรื่องราวของสุขภาพ สิ่งแวดล้อมและก็การมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ เราจะเจอกันในช่วงเวลาแรกนะคะ กับเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมในช่วงโลกสีเขียว และต่อด้วยเรื่องราวน่ารู้จากสภากาชาดไทย ส่วนชั่วโมงที่2นั้นจะเน้นเรื่องราวของสุขภาพโดยศาสตร์การแพทย์ทางเลือก และก็ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพทั่วไปค่ะ และแน่นอนที่สุดค่ะ ช่วงแรกของรายการเรามารับฟังกันนะคะว่าโลกสีเขียววันนี้มีอะไรมาฝากกันไปรับฟังกันเลยค่ะ
ช่วงโลกสีเขียว
และยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะกับรายการสบายสบายกับโฟนนันประพัฒน์เฉลิมศิลป์หิรัญ ในช่วงโลกสีเขียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเปิดมุมมองภาคประชาสังคมภาคอีสานกับการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองและการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากประธานกรรมการมูลนิธิชุมชนอีสานคุณพูนสมบัตินามล่าอยู่กับเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับคุณโฟนครับผมคุณสมบัตินามล่าครับ
ค่ะ คุณพูนสมบัติคะช่วยอธิบายนิดนึงว่ามูลนิธิชุมชนอีสานนี่ทำอะไรคะ
ครับมูลนิธิชุมชนอีสานเป็น กลไกขององค์กรพัฒนาเอกชนภาคอีสานนะครับ ซึ่งทำหน้าที่ในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพ องค์ นักพัฒนานะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือ ทำหน้าที่ทำงานวิจัยสาธารณะเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือองค์ความรู้ท้องถิ่นในการ พัฒนาทั้งด้านสิ่งแวดล้อมทั้งด้าน เมืองทั้งด้านชนบทครับผม
ค่ะแล้วมาทำงานในเรื่องของการพัฒนาเมืองกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะการปรับตัวต่อสภาพภูมิอากาศได้ยังไงคะเนี่ย
ครับก็ เรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจเราอยู่แล้วนะครับเพราะว่า งานด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรา ก็เราทำงานทั้งในพื้นที่ จะในพื้นที่ทามมูล ที่เป็นเขตพื้นที่แม่น้ำมูลตอนกลางนะฮะที่เคยเป็นเราทำงานกับกองทุนสิ่งแวดล้อมทำงานกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็เราก็มาพบกับTEI สถาบันสิ่งแวดล้อมไทยแล้วก็ศูนย์ประชาสังคมและการจัดการองค์กรเอกชนสาธารณประโยชน์เนี่ย ที่เป็นของมข.นะครับเราก็คิดว่าน่าจะประสานทำงานร่วมกัน เพื่อให้เกิดความรู้ความชัดเจนในเรื่องของเรื่องเมืองซึ่งเป็นภาคที่เรา องค์กรพัฒนาเอกชนเนี่ยยังไม่ได้ทำงาน ในเรื่องนี้เท่าไหร่ ส่วนในเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ยก็เป็นเรื่องอีกที่เหมือนกับเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีเกิดขึ้น ในพื้นที่ของเราเท่าไหร่ มุ่งแต่เรื่อง การจัดการสิ่งแวดล้อมแบบเดิมก็คือเรื่องการจัดการป่าการจัดการน้ำปกตินะครับแต่ว่าถ้า เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันเป็นเรื่องที่ เป็นภยันตรายที่ในอนาคตที่จะต้อง ที่มันอาจจะเกิดขึ้นเราคิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจจึงเข้าไปร่วมมือกันทำงานและมูลนิธิเองก็ทำงานในพื้นที่หนองคายด้วยนะครับพื้นที่ครับ
ค่ะก็งั้นน่าจะอธิบายเชื่อมโยงให้เห็นได้ไหมคะว่าในส่วนของประชาสังคมในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยค่ะคือผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจากการพัฒนาเมืองและก็การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันมีผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของเรายังไงแล้วก็ในส่วนของภาคอีสานเนี่ยมันจะต่างจากภูมิภาคอื่นๆยังไงพออธิบายให้อย่างดิฉันอยู่กรุงเทพเนี่ยดิฉันจะได้เข้าใจว่าทางนู้นเป็นยังไงได้ไหมคะ
ครับ ถ้าในภาคอีสานเราเนี่ยเนาะ ถ้าดูเฉพาะเมืองใหญ่ๆเนี่ย ก็จะเป็น ขอนอย่างเช่นขอนแก่นโคราชอุบล อุดร เป็นเมืองที่มีความเจริญเติบโต เป็นเมืองที่เป็นมหานครแล้วก็เป็นเมืองที่เป็นฮับของการเดินทางการ ท่องเที่ยวการบินการอะไรต่างๆการโรงแรม ซึ่งการที่การเจริญเติบโตเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องผังเมืองเกี่ยวข้องกับเรื่อง ผังเมืองซึ่งมันต้องขยายไปทุกวันทุกวันแล้วก็มีการสิ่งก่อสร้าง อย่างซับซ้อนขึ้นในเมืองนะ และบางพื้นที่ก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่มีขยะมูลฝอยเยอะเนื่องจากจำนวนคนเยอะแล้วก็จะทำให้เกิดสิ่งสกปรกโสโครกขึ้นมา แล้วรวมทั้งมลพิษต่างๆอีกทั้ง เมืองเนี่ยก็ยังเป็นพื้นที่ที่เป็นแบบมี น้ำท่วมขังคล้ายๆกรุงเทพเนี่ยบ่อยเพราะว่ามีการระบบ เขาเรียกว่าระบบจัดการน้ำ ค่อนข้างซับซ้อนและยุ่งยากและมีการก่อสร้าง ซึ่งมันเป็น บริเวณที่ไม่สามารถรับน้ำได้อยู่ได้ อย่างคล้ายๆให้เหมือนกับ พวกคลองหรือพวกอ่างแต่ว่ามันเป็น เหมือนบ่อที่จะน้ำที่จะลงมาขังนะครับ ทำให้เกิดน้ำท่วมซ้ำซากบางพื้นที่ แล้วรวมทั้งเรื่องการจราจรต่างๆก็ รถลาต่างๆก็เยอะทำให้เมืองเนี่ยก็เกิด มลพิษเกิดครับ มีการปล่อยคาร์บอนเยอะในเมืองนะฮะ อันนี้เชื่อมโยงกับเรื่อง การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศก็คือว่า ในการมันก็เชื่อมโยงกับเรื่องของการ ในเมืองเนี่ยก็มีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เยอะ แล้วก็ มีการ เปลี่ยนแปลงภูมิอากาศมันก็มีกระทบกับการภาคการผลิตด้วยเหมือนกันอย่างเช่นว่า เกษตรกรในบางพื้นที่ ที่ทำนาเคยทำนา ในช่วง ฤดูฝนเดือน6นี้นะครับเดือนมิถุนาเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยเขาเรียกเดือน6ตามอีสานนะฮะ เขาก็ ต้องเลื่อนไปเพราะว่าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล รวมทั้งมีพื้นที่บางพื้นที่ที่มันแห้งแล้ง หรือว่าพื้นที่ที่มัน เกิดบางทีไม่เคยน้ำท่วมก็น้ำท่วมได้โดยง่าย รวมทั้งเกิด การลาดเอาโคลนเอาอะไรเหมือนกับที่เกิดขึ้นใน ภาคอีสานของเราใน พื้นที่บ้านไผ่เมื่อเร็วๆนี้ก็คือว่ามีการน้ำท่วมอย่างฉับพลัน นะครับที่บ้านไผ่เร็วๆนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับที่เป็นผลกระทบของ การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ รวมทั้งสัมพันธ์กับการ จัดการโครงสร้างพื้นฐานของบ้านเราทำให้ ระบบน้ำระบบดินฟ้าอากาศไม่ได้ดำเนินไปตามปกติที่เคย มันก็เกิด ผลกระทบต่อผู้คนสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศครับผม
อ๋อค่ะคืออันเนี้ยเราอาจจะต้องอธิบายให้เห็นภาพนิดนึงเนาะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจในลักษณะของพื้นที่ของชุมชนอีสานเลยเฉพาะพื้นที่ที่มีการขับเคลื่อนในเรื่องของการพัฒนาเมืองและการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพราะฉะนั้นบางที่อาจจะต้องยกตัวอย่างเป็นพื้นที่เลยอย่างกรณี
ครับ ครับ ครับ
ภาคประชาสังคมที่ร่วมแรงร่วมใจเปลี่ยนพื้นที่ที่บริเวณหนองคายอย่างเงี้ยนะคะ มันมีผลดียังไงและพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นยังไงเหรอถึงต้องเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ จะพูดให้ฟังเรื่องพื้นที่เมืองหนองคายเนาะ หนองคายที่บริเวณอำเภอเมืองเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ เรื่องการท่องเที่ยว การ ประมง และมีอุตสาหกรรม ที่เกิดขึ้นในพื้นที่หนองคายเนี่ยจำนวนมหาศาล แล้วก็เป็นเขตชายแดนที่จะเป็นรอยต่อที่จะไปที่ลาวด้วยเนาะ ก็จะมีการ เขาเรียกว่าการความเจริญเติบโตทางด้าน การ ที่อยู่อาศัยเรื่องการอพยพเคลื่อนย้ายผู้คนรวมทั้ง การประมง ในบริเวณแถวนั้นน่ะมันจะเยอะ การประมงก็บางทีก็เป็นเขตที่จะลากปลาเข้ามา มาขึ้นบริเวณนั้นที่เพื่อจะค้าขาย แต่ว่าก็จะมีการปล่อยของเสียเช่นปลาเน่าหรือว่า น้ำของปลาในบริเวณท่าน้ำแถวนั้น อีกส่วนหนึ่งก็เรื่องถ้าเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยก็มีโรงแรมแถวริมฝั่งแม่น้ำโขงเยอะเนาะโรงแรมก็ผลิต ก็มีผู้คนเข้าพักแล้วก็เกิดการถ่ายเทน้ำเสียบางทีก็ลงไปบริเวณลุ่มน้ำหรือว่าเป็นบริเวณ คลองซอยของแม่น้ำโขงซึ่งก็จะเชื่อมลงในที่สุดก็ จะลงไปที่สิ้นสุดแม่น้ำโขง อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนาที่อยู่อาศัยต่างๆขึ้นเยอะ คนก็เข้ามาอยู่อาศัยบริเวณในเมืองเยอะแล้วก็เกิดการ บางทีไม่ได้อะไรเขาเรียกไม่ได้วางผังเมือง ตามระบบที่ดีก็จะเกิดน้ำท่วมขังเพราะว่าไม่มีความชัดเจนเรื่อง บริเวณทางไหลของน้ำ อย่างนี้เป็นต้นรวมทั้งเกษตรในพื้นที่เกษตรริมน้ำโขงหนองคายเนี่ยนะครับก็จะเป็นเกษตรที่ใช้สารเคมีและสารพิษ เป็นจำนวนมากนะครับเพื่อจะ ทำการค้าทำการผลิต นะครับการสิ่งที่มัน ผลิตสารเคมีสารพิษเนี่ยมันก็จะลง แม่น้ำเหมือนเดิมฉะนั้นเราจึงพยายามนำร่องแก้ทีละเปราะก็คือ อันหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดการขยะหรือว่า จัดการขยะให้ได้ 0% หรือ set zero นะครับในพื้นที่นำร่องนะครับ
ค่ะ มีคำหนึ่งที่เห็นในเอกสารนะคะ
ครับ
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไร คือร่วมคิดร่วมทำบนฐานนิเวศ แล้วมีคำว่าเมืองหนองคายและสะไคลคืออะไรอะคะ
ครับ เมืองหนองคายและสะไครนี่เป็นอีกพื้นที่หนึ่ง ที่อยู่อำเภอสะไครนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราทำเรื่อง สิ่งแวดล้อมทำเรื่องการ สนับสนุนแกนนำให้มีการปลูกป่าให้มีการ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและส่งเสริม เกษตรกรที่ทำเรื่องเกษตรอินทรีย์ที่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับ แล้ว อำเภอสักไครเนี่ยตำบลสักไครอำเภอสักไครเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ ตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ยจะมีการ ก่อสร้างเขาเรียกว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่จะมารบกวน ไม่ใช่รบกวนนะครับก็หมายว่ามันจะต้องเมืองมันจะต้องเติบโตขึ้นแล้วมีการ มีความซับซ้อนอย่างที่ผมพูดให้ไว้นะครับว่ามากขึ้นเพราะว่ามันจะเป็นกลายเป็น เมืองค้าขายแต่ว่าในการเตรียมตัวรับมือเนี่ยเราก็พยายามที่จะให้ชุมชน เนี่ยมีเขาเรียกว่ามีความจำเป็นที่ต้องสร้างพื้นที่สีเขียว สร้างการเกษตรที่แบบปลอดสารพิษเพื่อจะเขาเรียกว่าอะไรเป็นปอดหรือว่าเป็น ตัวที่จะ balance กับความเติบโตของเมืองในอนาคตครับ
ค่ะ แล้วในมุมมองของภาคประชาสังคมมองว่าเรื่องนี้
ครับผม
เป็นเรื่องที่สำคัญมากน้อยแค่ไหนกับการพัฒนาเมืองเพื่อเติบโต และยังมีเรื่องของการปรับตัวต่อสภาพภูมิอากาศ ซึ่งมันปฏิเสธไม่ได้มันเป็นภาวะที่เกิดขึ้นในโลกอย่างแท้จริงอะค่ะ
ครับ เรื่องนี้มีความจำเป็นมากเพราะว่า สถานการณ์เรื่อง การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ย เป็นโจทย์ที่เราเหมือนกับ ดูมองไม่ มอง ทุกคนมอง ไม่ค่อยเห็นชัดเพราะว่าอาจจะเพราะว่าความรู้หรือว่าอาจจะเพราะว่า ประสบการณ์ที่ไม่เคยเจอเรื่องร้ายๆเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะ อย่างบ้านเราเนี่ยเมื่อปี 32ก็พายุเก ที่ถล่มนครศรีธรรมราชกับสตูลใช่ไหมฮะ ที่มีท่อนซุงลงไปที่นั่นเยอะๆแต่ปัจจุบันนี้เขาก็ฟื้นฟูขึ้นมามีป่าแล้วที่คีรีวงศ์ ได้ให้เห็นแล้วเป็นตัวอย่างอย่างเช่นว่าอีกที่หนึ่งก็คือที่เข็กน้อยที่เพชรบูรณ์เราก็เคยเจอ เรื่องนี้ที่มีโคลน จากภูเขาที่เป็นภูเขาหัวโล้นแล้วก็พอฝนตกหนักลงมาก็ดึงเอาโคลนเข้ามาทับคนที่เข็กน้อยเพชรบูรณ์ ตายกันเป็นร้อยกว่าศพแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ก็มีที่บ้านไผ่ซึ่งน้ำท่วม ถึงหลังคาทั้งที่ไม่เคยท่วมมาเป็นร้อยปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องเตือนที่จะต้อง สื่อสารให้ผู้คนเนี่ยได้ตระหนักถึงเรื่องนี้มากขึ้น ปรากฏการณ์อย่างเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาในเขื่อนที่จีน แล้วก็มีเรื่องของทอร์นาโดที่อเมริกา หลายที่เนี่ยซึ่งมีปัญหาเรื่องนี้กันแบบ จนหลายคนหลายคอมเมนต์บอกว่านี่เป็นภัยพิบัติที่กำลังเตือนมนุษย์เรา ว่าเราอย่าทำอะไรที่ทำให้เกิดไม่สมดุล อีกต่อไปนะเราจะต้อง ให้มันสมดุลกว่านี้ เราจึง ผมจะคิดว่า องค์กรพัฒนาเอกชนหรือว่าองค์กรภาคประชาสังคมเนี่ยจะต้องมีส่วนในการที่จะต้อง สื่อสารที่ต้องทำงาน ร่วมกับภาคประชาชนแบบ เยอะๆแต่องค์กรภาคประชาชนเองก็เป็นองค์กรที่แบบมีแต่หัวจิตหัวใจ มีฝีมือการทำงานเพียงแต่ว่าขาดเรื่องทุนเรื่องงบประมาณเรื่องต้องมีการร่วมมือกับภาครัฐอย่างดีแล้วก็รวม ภาคเอกชนที่เห็นด้วยช่วยกันที่ จะมีระบบ เรื่องเหล่านี้เข้า มาเพื่อจะเตรียมตัวป้องกัน บางพื้นที่ใช้องค์กร ไม่ใช่ภาคประชาสังคมอย่างเดียวภาคประชาสังคมนี่อาจจะรวมกับ พหุภาคีต่างๆที่เข้ามาทำงานในภาคประชาสังคม อย่างเช่นตัวราชการเองหรือว่า บริษัทห้างร้านต่างๆซึ่งเป็น นักธุรกิจต่างๆเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกัน ในเมืองหรือว่าในภาคประชาสังคมเพื่อจะ ทำงานแบบเขาเรียกว่าแบบแนวราบร่วมกันไม่ได้ และเป็นอิสระร่วมกันซึ่งจะแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีไม่ได้รอแต่เฉพาะรัฐ ที่จะต้อง มาช่วยแก้ปัญหาหรือว่าไม่ได้รอเฉพาะ เอกชนมาช่วยแก้ปัญหาครับ ครับ
ค่ะวันนี้ก็ได้มุมมองนะคะในส่วนของภาคประชาสังคมภาคอีสานกับการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองและการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็ต้องขอบคุณประธานกรรมการมูลนิธิชุมชนอีสานคุณพูนสมบัตินามหล้านะคะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ